ฮะ
มอไซค์ไอ้เหี้ยจักรยานนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เอาอะไรมานะ
จักรยาน
ฮะ เอาจักรยานด้วยนะ Mission Impossible เหี้ยเป็นไปไม่ได้ แป๊บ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  ตานี้ตาข้าพเจ้าได้ไหมเสกรถเดี๋ยวเสกรถให้
จักรยานดีกว่า healthy healthy ทัดชาติทัดชาติแย่ว่ะไอจักรยานนี่มันกระโดดไม่ได้มันหนักไปมันคือจักรยานนักแข่ง
อ๋อไอเชียกูเสกรถผิดคันแต่ไม่เป็นไรหรอก
เอาไม่เป็นไร
ไป จะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ยังแต่เลยเดี๋ยวไปอ่าน
เร็ว
เที่ยงอยู่เลย
ผู้ว่าชาติเร็ว
เออขอลาก่อนกำลังปั่นอยู่
โอเคกูจะทำสคริปต์ไปแล้วกัน
อืม เนี่ยปั่นรถอยู่
ปั่นให้ถึงเลยล่ะ
เออปั่นปั่นปั่นอยู่
นี่คืออยากปั่นเพื่อนวะ
healthy เว้ยเราต้อง healthy
หาว่าเดี๋ยวตบปากเลยเฮ้ยเดี๋ยวเจอแล้วว่ารับพี่
อะไร นี่ <laughs> ไอ้ยาคันเดียวกันด้วยนะ
ไปไปไป ไม่ต้องมาฟักอยู่อ่ะกูขับไปละ
เธอที่อะไร
ไปเลย ไอ้เหี้ยจักรยานตามผู้ว่าชาติวะ แข่งกันเปล่า นี่ชน พอชนแล้วจะเร็วขึ้นชนแล้วจะเร็วขึ้น
อะไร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 
นี่เบียดเบียดเบียด
เฮ้ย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 กูจะถึงไม่น่า4 กิโลเมตรเนี่ย
เฮ้ยพยายามเข้า
คือตัว เนี่ย ไอ้ที่กูปั่นไปชิโลโก้เลย
<laughs> พยายามเข้า เราจะไปชิเรียวโกะกัน
どこまでもどこまでもきっと遠くよ。君と見つけた愛は色も形も超えてメロディーに変わる。何もかも何もかも全部輝くよ。君の存在色合う光に描いてくブルーニューワールド。たくさんの選択肢と君迷うけど全て必ず希望へつながっている。
หรือว่ามันเฉพาะที่อเมริกาวะ
ถึงแล้วเออ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จอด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  เห็นปะ เทียบเลยนั่นน่ะ
ไอ้ ขี่จักรยานเข้าไปในกลุ่มกองโจรไอ้เหี้ย Mission Impossible
เหี้ยแหละ ไอ้เหี้ยละแม่งยิงมาหาแล้วเนี่ย จอดเลยจอดเลย
เดี๋ยวใช้ทอมสันยิงก่อน เป็นวัยรุ่นทอมสัน จากด้านหลังกับด้านหน้า
รถ ระวังนะ
เฮ้ย เซลไปยังยากไอ้เหี้ย
วัดเดอะ ฮะ
รถแม่งเกาะว่ะ
กูยิงนิดเดียวเองนะ
ใช่
อย่าเข้าไปเยอะแล้วตัวเนี้ยแม่งตัวนี้ออกมาละตัวนี้ออกมาละ ถอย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  ถอยเลยถอยออกเลย
ยิง cover หน่อย จะเลี้ยวยิง cover หน่อย ไอ้เหี้ยแม่ง Gatling การ์ดอย่างกับคนเหล็กเลยเหี้ย ขอบใจที่ cover ให้ เหี้ยเกือบตาย ลาฟี่เองนี่มันคนเหล็กจริง
แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ หลบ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  อุ้ยชิดชิด
ๆใจหมดเหี้ยกระสุนผ่านหัว มาเลย
เฮ้ยเหี้ยแม่งผ่านหน้ากระสุนหน้ากู
โทษที ขอไปเก็บอีก2ตัวก่อนนะแม่งหมั่นไส้ เดี๋ยวมาเลเซอร์กันอะไรเมื่อกี้ ของลาฟี่เหรอ
เลเซอร์คือเลเซอร์ของผม หมดละเคลียร์
เหี้ย
ไป
ไอ้เหี้ยแม่งใส่ชุดแยงกี้แต่เสือกถือ Top Gun ไม่เขาเรียกอะไรนะออกมาเฟีย ไอ้เหี้ยแม่ง
อันนี้ใช้สองคันในการในการปฏิบัติงาน
ใช้อะไรนะ2 คัน
สองคนสองคน สองคนเห็นปะเนี่ยมีทางสองคน
อ๋อ
คนแรกต้อง คนแรกต้องเป็นคนคุมคนที่สองต้องเป็นคนคุมปืน ไม่ขับวงโลกนะเหมือนไอ้รอบที่แล้วอะ
เชื่อ ดูถูก
ไป ต้องรีบหน่อย นึกไปเรื่องมาเราเปิดเล่นเอชคอมแบทเลยวะเฮีย
ขี่เครื่องบินเยอะเกินจนหลอน เคยขี่เครื่องบินเจ็ตอยู่แต่ไม่เคยขี่ในโหมดออนไลน์
อือฮึสู้
แล้วกูไม่น่าจะขี่เครื่องบินเป็นเพราะปกติกูแค่ขี่เครื่องบินเล่น แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเครื่องบินเจ็ตมันเขาเรียกไงมันเลี้ยวง่ายกว่าเครื่องบินใบพัด เออมันต้องอย่างนี้ดิเครื่องบินที่กูรู้จักอ่ะมันต้องเครื่องบินเจ็ตนี่ ทางไป ไอ้เหี้ยก็ต้องใช้มุมกล้อง Top Gun ด้วยถึงจะเข้า มุมกล้องแบบกด R ไอ้เจจะล่วงจะล่วง
โอ้ยอย่าไปใช้มันเลยเฮีย เล่นเอาให้เสร็จเอาให้ผ่านก่อนเถอะไอ้สัตว์เอ้ย
ได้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  กำลังไปหน่วยสนับสนุนที่สองกำลังไป ขอทราบสถานการณ์ตอนนี้ด้วยกัปตัน
UAP จะแตกแล้วเนี่ยเฮ้ย
ขอโทษมาช้าดีกว่าไม่มานะกัปตัน
เครื่องบินติดไฟละ
เหี้ยเอ้ย
เน้นยิงเน้นยิงเน้นปืนยิงเอาเพราะว่า อย่าไปหวังผลกับ missile เพราะ missile มันล็อกหนักมากเออ
ฟังยัง
อย่าไปหวังผลมัน โอเค งั้นเดี๋ยวขอกลับฐานก่อน กลับค่ายทหารก่อนเพราะว่า เครื่องบินจะแตกละ
ได้ได้ได้ มีมุมมองแบบไม่ล็อกตามเครื่องบินไม่ว่าไอ้เหี้ยกูลายตา
ก็อย่ากด R สิเฮ้ย
ไม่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 กูเล่นแบบปกติแหละ ไอ้พวกเล่นเอคอมแบทแม่งไอ้พวกที่เครื่องบินบ่อยๆไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็น motion sickness หรอก
ไม่เข้าใจละ ไม่เคยเป็นเฮีย
เอ้ยกูอยากได้ล็อกตามกูอยากได้เหมือน Code Vein อะแบบล็อกตาม enemy อะ ไอ้เหี้ยเสือกทนผู้ก่อการร้ายไปปะล่ะ
ควันขึ้นยัง
เหี้ยแม่งห่วงโลก
เรียบร้อย
เฮ้ยไม่ต้องห่วง
บอกเลยถ้าไปเจออีกดิสเนี่ยที่เคยเล่นกันตอนม.4 อ่ะบอกเลยโดนด่าหนักนี่ ทำอะไรก็โง่นี่คือโดนด่าเลยอ่ะ
กูรู้คือจริงๆอ่ะเพื่อนๆสนิทกูคงด่าวะล่ะมีแค่ลาฟี่แหละที่ไม่ด่า กูอยากกราบเลยเหี้ยกูทำโง่เกิน
ยาว ไม่ต้อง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 เลี้ยวคราวนี้ยาวเลย
แต่โทษทีโทษที
อันนี้โทษทีที่ไม่ได้บอกแต่ว่าขับยาวเลยขับยาวเลยไม่ต้องแคร์ ตรงเลยตรงเลยยาวเลย
ทราบรับทราบ
จริงๆถึงป้ายอ่ะ ถึงป้ายด้านหน้ายศ
ป้ายไม่ใช่เลย
ตรงป้ายด้านหน้านั่นแหละ
โอเค
ถึงต้นไม้นี้เอ้ยพอตรงนี้หยุดก่อนดีกว่าหยุดเลย
แพ้หลายรอบเกินขอจริงจังสักรอบแล้วกันแม่งโดนด่าตัวเองว่าโง่เนี่ยเย่เย่เย่ขอเงียบแป๊บนึงนะ ไปละขอไปนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เราทราบกัปตัน ตรงไปจนถึงแยกนี้เลยปะ
ไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
กำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยว
ตรงไปอีก ถึงต้นปาล์มต้นมะพร้าวอะไรที่อย่างตรงนั้นอะ ตรงป้ายนั้นก็ได้ ป้ายนั้นจอดเลย ใช่ไหมจอดเลย
มาจอดเลยเหรอ
จอดเลย จอดเลย
เย็นดีครับ กดเทสค้างอยู่
ก็เห็นไม่จอดเหี้ยชิบหาย
กดเทสค้างอยู่
วิ่งวิ่งแหละ รอมันตรงไปสักพัก รอมันรอไอ้ VIP มันไปสักพักก่อนแล้วค่อย ขับไป ไปเลย ตรงยาว
รับทราบ
ไม่ต้องไปชนอะไรมันเยอะเบียดเบียดเอาพอแล้วถ้าจะเบียดนะ เน้นเบียดเบียดเอาพอแล้ว
พยายามอยู่
ตรงแล้วตรงยาวตรงยาวไม่ตรงถนนไปเลยไม่เป็นไรหรอกถนนไปเลย ไม่ต้องข้ามหรอก ตรงยาวตรงยาว
ลงไปแล้วเลี้ยวปะ
เอาเลย ไม่เลี้ยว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 เฮียอะไรเลยตรงเลย ถึงป้ายด้านหน้าป้ายใหญ่ด้านหน้าพอหยุด
รับทราบ
แค่นั้นแหละ
กดเตรียมกดเทสค้างก็ได้อย่าเพิ่งบ่นกูนะ
โอเค อ๋อดีก็ล็อกไม่ได้ what the fuck
เราจะรู้เหตุผล
อ่า ตรงยาวตรงยาว โอเคโอเค
มันเดี๋ยวจะติดป้ายไง
อืม โอเค
เออกูเล่นดีๆก็เป็นนี่หว่า จะเรียกว่าเล่นเลย ฟังคำสั่งลาฟี่ยังว่าได้เลย
เออ ไม่ต้องล็อกออนเลยทั้งนั้นอะ เวลา ไปเลย เอ้ย เออไปเลยไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลาฟี่ กูทำได้ดีไหม เอ้ยกูไม่น่าถามจริงๆ
ก็
แค่ฟังคำสั่งเขาเนี่ย กูอยากร้องไห้ว่ะไอ้เหี้ยที่กูทำสำเร็จ
เออ รออีกแป๊บนึง
ได้
เนี่ยรออีกนิดนึงเดี๋ยวพ้นนี่ไปสักพักก็ประมาณ นี้หน่อยเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เนี่ยพ้นป้ายใหญ่เขียวนี่ไปเดี๋ยวจะตู้ก็หายหมดแล้ว
ต้องไป
ไปเลยไปยาวเลยไปยาวเลยไปยาวเลยไม่ต้องอันนี้แล้ว มันโฟกัสแต่เราละ โอเค ไปอีกหน่อยนึง หยุดหยุดป้ายไม้นี่ โอเค
รถด้วยรถด้วยรถด้วย
ช่างมันช่างมันช่างมัน
โอเคโอเค
ไปแล้วเรียบร้อยพ้นแล้วเฮียเสร็จละจบ เรียบร้อย เคลียร์
ขอบคุณพระเจ้า
ละ ไม่มีละ จบ
กูควรจะรู้สึกยังไงดีวะ
ฮะ
กูควรจะรู้สึกยังไงดีวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยข้างหลังนี่มันกูไม่อยากออกจากรถไอ้เหี้ยมันกลัวมันตาก่อน
เรียบร้อย ไม่ต้องออกอะดีแล้วเดี๋ยวมันก็หายไม่เป็นไรหรอก ปล่อยให้มันยิงไปอดทนเอาไว้แค่นั้นนะ
รับทราบรับทราบจะหยุดความซนของเราตัวเองได้ ไอ้นี่ก็ซนจังเลยแป๊บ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 ขออนุญาต
เรียบร้อย
เออ จะขับชนซะหน่อย
ก็บอกเลยไม่ต้องอันนี้ว่า
ในที่สุดก็ผ่าน ไอ้เหี้ยแม่งยูกินะแพลติเนียมเลยไปแพลตินัมเลย
คุมงานเลย
<laughs> กู
แพ้เยอะจนไม่ไหวคุมงานเลยเฮ้ย
กูต้องกราบรับพี่รู้เนี่ย ขอบคุณที่ทำให้ภารกิจที่ผ่านครับ